สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเอ็กซ์ฟอสก็เหมือนเดิมนะครับแล้วก็วันนี้เราจะมาเล่นกับ The Sims สามนะครับเป็นภาคหลักนะครับโหลดมานะครับก็ถามว่าทำไมไม่ซื้องบไม่พอนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับโดยตัวละครของผมจะมีสองตัวด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือแอบบี้ชูโตนะครับความฝันอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับก็เอ่อก็ แอบบี้ชูโตนี้จะเป็นคนวัยหนุ่มสาวนะครับก็เอาง่ายๆก็ประมาณผู้ใหญ่นะครับสิ่งที่ชอบคือวัฟเฟิลนะครับแล้วก็ชอบฟังเพลงอินดี้แล้วก็ชอบสีดำนะครับส่วนหัวก็จะเป็นประมาณจีเนสนะครับมีความโรแมนติกเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรนะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนความเศร้าสร้อยเหรอหรือว่าประมาณเมินเฉยอะไรประมาณนี้ปะไม่รู้นะครับหยิ่งอะไรอย่างงี้ปะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็จะเป็น คนที่เก่งทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับส่วนอีกคนนึงนะครับจะเป็นอ่าแม็กกี้ชูโตนะครับจะเป็นน้องสาวของเธอนั่นเองซึ่งเธอจะมีอ่า ความฝันยังไม่มีนะครับแล้วก็จะนิสัยเป็นคนกล้าหาญนะครับชอบทำกับข้าวชอบเป็นอยากเป็นคุกแล้วก็อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคืออะไรส่วนอันนี้ก็คือคุยกับเด็กได้ดีนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือชอบเพลง custom music นะครับผมไม่รู้ว่าคืออะไรก็น่าจะประมาณเพลงต่างๆเพลงอื่นๆนะครับหรือว่าเพลงทั่วไปอะไรอย่างนี้เปล่าไม่รู้นะครับส่วนสิ่งอาหารที่ชอบก็คือวัฟเฟิลเหมือนกันแล้วก็สิ่งที่ชอบก็คือ aqua หรือสีท้องทะเลอะไรประมาณนี้นะครับก็เราก็มาเล่นกันเลยนะ ส่วนการควบคุมผมยังงงๆอยู่เล็กน้อยนะครับก็คือ คือถ้าขยับไปด้านเนี้ยมันจะไปด้านนี้ใช่ไหมแล้วถ้าขยับไปด้านเนี้ย โอเค อ๋อเข้าใจอ่ะอ่ะอ่ะเนี่ยคือมันมันเมาส์มันควยอะไรเนี่ย อ้าวไปทางโน้น เออ โอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ้านมาเรามาเล่น ก่อนอื่นเลยนะครับ กดไว้ วี ไปไปนั่งดูเถอะไป อันนี้ไปซิดแล้วก็ turn on ซะ อ๋อกระตุกกระตุกนะบางช่วงก็กระตุกก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ อืม โอ้ไอ้สัตว์ตุก โอ้ อ่าเข้าบ้านไปซะมาก โอเคเนี่ย ถ้าได้เสียงพัดลมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เออเด็กส่งหนังสือพิมพ์มา เดี๋ยว ฟ้องคุยอะไร คือผมเขา ดูค่อนข้างจะยากอะครับดูดิเมาส์มันแปลกๆนะครับบังคับไม่ค่อย เป็นเท่าไหร่เดี๋ยว โอเค มาหยิบหนังสือพิมพ์ดิ ไฟล์จ็อบ ไอสัตว์มาถึงก็อ่านหนังสือเลยมึง ไฟล์จ็อบก่อน ตอนนี้รู้สึกจะไม่ค่อยมีพลังงานนะครับกับความสนุกก็ไม่ค่อยมี โอเค ไปไฟล์จ็อบเร็ว ส่วน นี้ก็โอเค โอเคมีแย้เนี่ยโอเค ไฟล์จ็อบสิ มีจ็อบอะไรบ้าง ผมไม่รู้นะว่าวัยรุ่นยังต้องเรียนหนังสืออยู่หรือเปล่านะครับ น่าจะยังต้องเรียนอยู่นะ โอ้โห เปิดมามึงอาชีพนี้เลยเหรอ เป็นแบบ รู้สึกจะประมาณทหารปะ หน่วยรบนะตรงนี้ อันนี้ก็แปดโมงถึงบ่าย อันนี้แปดโมงถึงบ่ายสองนะ ทำวันจันทร์อังคารพุธแล้วก็ศุกร์นะ เงินก็สี่สิบบาทต่อชั่วโมง แปดโมงเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงสิบสองโมง บ่ายหนึ่งบ่ายสองก็ประมาณวันละสองพันแปดเอ้ยสอง สองร้อยแปดสิบ ต่อวันนะครับ มีทั้งหมด มีทั้งหมด เออ สองร้อยแปดสิบต่อวัน โอเค อันนี้ จันทร์พุธศุกร์ จันทร์ถึงศุกร์อะ เอาง่ายๆ อันนี้สี่วันนะครับ สองร้อยแปดสิบ น่าจะไม่พอนะ สี่วัน ส่วนนี้ห้าวัน ได้สามสิบแปดต่อชั่วโมงก็ถือว่าเยอะอยู่ ส่วนนี้สี่สิบสี่เยส อันนี้ อันนี้ชอบด้วยนี่หว่า เก้าโมง โอ้โห น่าสน น่าสนอยู่ เก้าโมง แค่เก้าโมงเอง ใช่ไหม เก้าโมงกับบ่ายสองครึ่ง ใช้ได้อยู่ อันนี้เจ็ดโมงกับบ่ายสองรู้ไหม ทำงานเช้าไป อันนี้ได้เงินเท่าไหร่เนี่ย เยสได้เยอะด้วย ห้าวัน โอเคเลย แอสเซปเลย ได้แล้วงาน งาน ได้ทำอะไรเนี่ย กูไม่รู้อ่ะ ให้มันดู เดี๋ยว มาดูทีวีไปไอสัตว์ ซิด ดูทีวีไป เออ ส่วนเนี่ย ต้องเรียนหนังสือป่าวะ พาร์ทจ็อบ รู้สึกเหมือนจะต้องมีงานทำเหมือนกันนะครับ เดี๋ยว โอ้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 กระตุกกระตุก ก็ตอนนี้ก็ให้มันดูทีวีกันไปแล้วกัน เอาอันนี้ความสนุกเยอะๆก่อน ส่วนมึงอ่ะมานี่ มามานี่เลย มาโอเพนดู อืม อะไรของมึงอะ Offer bunch Serve bunch Waffle นี่ไง มา ทำงานซะ ส่วนไอ้นี่ หิวป่ะ ไอ้นี่หิวเล็กน้อย แล้วก็ดูทีวีไปแล้วกัน อ่ะ ส่วน ไอ้นี่ก็อยากเป็น โอเค เดี๋ยวเราจะให้มันอ่านหนังสือ เดี๋ยว แล้วมันก็มา เป็น bookshelf แล้วกันนะ มา cooking world หนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวแกมาอ่าน cooking world หนึ่งแล้วกัน โอ้โอ้เฮียอะไรเนี่ย ไป เรียบร้อย อ้าวแล้วมึงทำอะไรเนี่ย อ้าว เออมึงทำอะไรของมึง โอ้ คุยกับตัวเองในกระจกนะครับ อืม นะ เอิมเดี๋ยว <laughs> ไอ้ ไอ้เหี้ยทำเสร็จยังเนี่ย โอ้ย <laughs> คงไม่ไหม้นะ เอาเก่งๆนะเฮ้ย เอาเหี้ยนี่อะไรเนี่ย เยอะเหลือเกินนะ เยอะเหลือเกินนะ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ เออเสร็จสักที ไม่แม่ เอา เอาไอ้เอา เฮ้ย เออ เอาบักเอาไอ้ มันถือจานคว่ำ เห็นไหมครับคุณคุณเห็นเมื่อกี้ไหม คือมันมันถือจานแบบ เอาไปไปเอา หิวไหมเนี่ย กินไหมเดี๋ยวไปนั่งก่อนแล้วกันเนาะ แต่ก็ไม่ต้องไปดูกระจกเลยมึง แล้วก็อ่านหนังสือซะ อ่ะนิด โอเค โอเค อันนี้มากินไหมมากิน โอ้ยเมาส์มันก็สไลด์ไกลเหลือเกิน อ่ะ มา clean up โอเค โอโอเค อะไรเนี่ย buy some โอ้ อะไรเยอะแยะเหลือเกิน อ่ะไปนั่งกินซะ ไอเนี่ย ไอเนี่ย skill เพิ่มขึ้นไหม โอ้ skill ในการทำอาหารนะเพิ่มขึ้นหรือเปล่า อะไรมึง มึงบ้าแล้ว เดี๋ยว skill ทำอาหารเนี่ยดูตรงไหนวะ ช่างมันเถอะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ เอาอ่านหนังสือไปก่อนแล้วกัน คนเนี่ย clean up ด้วย กินเสร็จแล้วก็ clean up clean up นะ แล้วก็ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายสองแล้ว อ่า กิน เอ้า อะไรของมึงเนี่ย โอ้ เยอะเหลือเกิน clean up เสร็จแล้วก็ไป ไปขี้ซะ นะ use นะ เสร็จแล้วก็ไปนั่งทีไปนั่งดูทีวีต่อ เสร็จแล้วก็ไปนั่งนะ โอเค ส่วนไอ้นี่ skill ทำอาหารอ่านต่อไปเยอะๆเลย เอา แกจะต้องทำอาหารอันนี้กับอันนั้นขี้ไป โอเค แล้วก็ไปนั่งดูทีวีก่อน อันนี้มัน hungry ป่ะ อันนั้นเลิกอ่านหนังสือก่อนดีกว่าไป กินข้าวก่อน มา clean up grab a plate โอเค เลิกอ่านหนังสือก่อนไปนะ ซีเรียสเรื่องอ่านหนังสือเยอะไปก็ไม่ดีนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ไปขี้ด้วย เออ เหมือนกันเลยมึงปวดขี้เหมือนกันเลยอะ เสร็จแล้วก็มาใช้นะ แล้วก็ไปดูหนังสือต่อไอ้ Head the Great อะไรนี่คืออะไรวะ อ่า แล้วก็มานั่งนะครับ โอเค น่าจะประมาณ อ่ะ เออ อ่านไป วิทยาศาสตร์ใช่ไหม อ่านไปเลย โอเค กินไปดิ เออ ยี่บาสู้บาควย อ่ะ อันนี้ก็บ่ายสามแล้วนะ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวไปอาบน้ำซะ มึงไปอาบน้ำแล้วก็ไปนอนได้แล้วนะ อ่านอ่านไปก่อนไป นั่งเป็นเพื่อนกับไอ้ แอบบี้ไปก่อน เอ้ยไม่ใช่ ไมกี้ จำตัวละครเอา เอาคิน เอา เอามึงคินเดี๋ยวเสร็จแล้วก็มึงกลับมา clean up ไปนะ คุยอะไรมึง เอายูซะ เออ enter เอาเข้าไป เดี๋ยวนะ วันนี้จะมาเล่นแค่วัน part เดียวก่อนนะครับ ก็ยังไม่ใช่วัน part เดียว วันเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวพอถึงตอนนอนแล้วเราจะไปไอ้นี่กันนะ เราจะพอก่อน อ่ะ clean up ซะ clean up เสร็จแล้วก็ไป อาบน้ำซะ เทกับวัดแล้วก็มาดูทีวี ส่วนมึงอ่ะ มึงไปอาบน้ำเออเดี๋ยวเสร็จแล้วไปอาบน้ำด้วย รอไอ้นี่ไปดูทีวีก่อนแล้วค่อยไปอาบน้ำมา สี่โมงแล้ว อืมอาบน้ำเร็วๆอ่ะ อาบไปเร็วๆเฮ้อะอืม นะครับ ส่วน มึงอ่านหนังสือมึงไม่ขึ้นเลยเหรอ โอ้อ่าน อ่านได้ยังไง โอเค คือตกลงไอ้นี่มันต้องไปเรียนไหมเนี่ยผมไม่รู้นะวัยรุ่นน่าจะต้องเรียนนะครับ งั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้น่าจะตื่นเร็วหน่อยส่วนไอ้นี่วันวันนี้วันจันทร์ใช่ไหมพรุ่งนี้ก็ต้องไปพรุ่งนี้วันจันทร์ก็ต้องไปทำงานนะครับ โอเค เดี๋ยว ไอ้นี่ อืม เสร็จแล้วมึงมานั่งก่อนดีกว่ามา เอ้ยไปนั่ง ไปนั่งก่อนไป ส่วนอันเนี้ยไปนั่งดูอ่ะไป เลิกอ่านหนังสือได้แล้ว อืม เอาไอ้เหี้ยมึงนั่งก่อนดิ อืม มานั่งเช็คสุขภาพสิ เอ้า คุยอะไรมึงเนี่ยมานั่งก่อน เป็นโรคอยู่เฉยไม่ได้ใช่ไหม เออ นั่งดูตูนไปก่อน โอ้เอาเอา ไอสัตว์กูจะดูว่ามันทำอะไรกันโอ้ โอ้มึงสมาธิสั้นใช่ไหมโอเค ได้โอเคมึงไปเลยไปมึงไป มึงไอสัตว์เดี๋ยว ทำอะไร มึงคุยตัวเองอีกแล้วเหรอคุยกับตัวเองอีกแล้วเหรอ ไอเนี่ยมึงไปนอนได้แล้วปะ มันได้ตื่นเร็วๆอันนี้ห้องมึงแล้วกันนะ มาสลีปซะ เอาอาบน้ำเร็วๆของมึงอะไป วันนี้ที่นี่ไปนอนได้แล้วไป หกโมงกูก็ให้นอนได้ละ เดตี้จะได้เพิ่มเพิ่มขึ้นหน่อย ส่วนไอ้ชี่เนี่ยอาบน้ำนานเหลือเกิน ถึงแช่น้ำแบบ แล้วนั่นก็ปวดขี้อีกแล้วเหรอ มึงนี่โอ้โห สุดยอดจริง ปวดขี้บ่อยซะไม่มี ดูเสร็จแล้วแล้วก็ไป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  ไปนอนด้วย ไปสลีปได้ โอเค เดี๋ยวพอถึงสามทุ่มของวันนี้พวกผมก็จะตัดคลิปนี้ก่อนนะครับ เอามึงขี้เหอะไอ้ดัด โอเค นอนไปนะครับ ตระกูลชูโต เย่ ก็เดี๋ยว พอมึงตื่นมาเสร็จแล้วใช่ไหม มึงก็ทำกับข้าวอะไรให้เรียบร้อยด้วยแล้วกัน หรือวันนี้จะสอง part ดีเอ้ยสองวันดี เอาเป็นวันเดียวกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกัน part หน้านะครับ กับตระกูลชูโตใน The Sims สามนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย